อ่าในวันนี้นะครับผมผมก็จะพาทุกคนนะครับผมมาดูวิธีการนะครับผมในการเพิ่มยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์ ig ตัวเองกันเนาะเดี๋ยวขั้นตอนก็จะเป็นยังไงนะครับผมให้คนดูที่สนใจมาดูและทำตามผมกันไปได้เลยโดยวิธีขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เราได้เข้ามาที่ตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันนะครับผมแล้วเดี๋ยวผมจะมีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้ก็สามารถที่ให้กดเข้ามาใช้งานทำตามกันไปได้แบบง่ายๆกันได้เนาะได้กดเข้ามากันแล้วที่ในตัวของเว็บไซต์ทีนี้มาก่อนอื่นเลยให้เราได้ทำการกดสมัครสมาชิกที่อยู่ตรงด้านบนนี้กันไปก่อนได้เลยนะครับผมให้เราได้กดเข้ามาอ่าหน้าต่างการสมัครสมาชิกนะครับผมเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณนี้เนาะให้กับเราสามารถที่จะให้สมัครสมาชิกเข้าใช้งานในตัวเว็บไซต์กันได้จะเป็นการสมัครผ่านบัญชี Google Gmail ที่อยู่ตรงด้านล่างนี้หรือว่าจะเป็นการกรอกข้อมูลที่เขากำหนดในส่วนตรงด้านนี้เราก็สามารถที่จะเลือกและทำการสมัครกันไปได้เนาะหรือหากใครที่สมัครกันไปเสร็จแล้วนะครับผมได้มีบัญชีกันอยู่แล้วก็สามารถที่จะกดย้อนมาแล้วก็ลงชื่อเข้าใช้งานกันไปได้เลย อ่านะครับผมก็เข้ามาเลยเนาะ อ่าทีนี้นะครับผมทีนี้เราก็ได้เข้ามาที่ในตัวของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช กันเลยเนาะในเว็บไซต์หน้าต่างแรกของเขาจะเป็นแบบนี้กันเลยนะครับผมจะมีหมวดหมู่และบริการให้เราได้สามารถที่จะมาใช้งานทำการกันไปได้แล้วก็จะมียอดเงินหมวดหมู่อะไรต่างๆตรงด้านนี้นะครับผมให้เราได้สามารถใช้งานทำการกันไปได้เนาะและถ้าเกิดใครที่อยากจะเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้สามารถที่จะกดเข้าไปที่หน้าต่างการเติมเงินตรงด้านนี้กันก่อนได้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูเหมือนกันแต่ว่าเดี๋ยวเราสอนขั้นตอนในการทำกันก่อนเนาะหรือใครนะครับผมอาจจะดูขั้นตอนกันก่อนได้เลยนะผมเดี๋ยวค่อยไปกดเติมเงินพร้อมๆกับผมก็ได้เนาะอ่ะโดยที่นี้นะครับผมขั้นตอนแรกก่อนอื่นเลยเราได้เข้ามาแล้วในตัวเว็บไซต์เรามาทำการเลือกที่ตัวของแพลตฟอร์ม ig เรากันไปก่อนได้เลยนะครับผมทีนี้ก็ค่อยมาเลือกที่ในตัวหมวดหมู่ที่ต้องการกันก็คือการเพิ่มในส่วนของยอดผู้ติดตามในตัวโปรไฟล์กันเนาะเลื่อนหาดูกันเลยนะครับผมเพิ่มผู้ติดตามของ ig เราก็ได้มีประมาณนี้ผมจะขอเลือกเป็นอ่าหมวดหมู่บริการนี้แล้วกันนะผมกดคลิกเข้าไป แล้วพอเลือกกันได้ที่ในตัวหมวดหมู่และบริการเอ่อได้หมวดหมู่แบบนี้นะผมเราก็มาเลือกกันต่อที่ตัวของบริการ บริการก็จะเป็น rate ราคานะผมในการใช้งานให้กับเราได้เลือกประมาณนี้เนาะผมจะขอเลือกเป็นแรกนี้ก็ให้กดคลิกเข้าไปเลยแล้วพอเลือกกันได้ทั้งในตัวหมวดหมู่และก็บริการกันได้แล้วแบบนี้ทีนี้ให้เราได้กดย้อนกลับมานะครับผมที่ส่วนของตัวอ่าโปรไฟล์ ig ของเราเองนะครับผมเพื่อทำการคัดลอกลิงก์ อ่าได้ลิงก์ของโปรไฟล์ ig เรากันมาได้แล้วนะครับผมทีนี้ให้ลิงก์มาวางได้ลิงก์มาวางกันแล้วทีนี้ก็มาใส่จำนวนที่ต้องการจะเพิ่มในส่วนโปรไฟล์ ig ตัวเองกันเนาะอ่าผมก็ได้ใส่สักหนึ่งร้อยประมาณนี้แล้วกันนะครับผมแล้วพอได้ใส่ทางนี้แล้วจำนวนได้แล้วแบบนี้ทีนี้ก็ให้เราได้มากดสั่งซื้อตรงด้านล่างนี้กันไปได้เลยนะครับผมขั้นตอนก็ง่ายๆประมาณนี้เลย อ่าได้ได้สั่งซื้อกันแล้วนะครับผมในคำสั่งซื้อเขาก็จะมีระบบขึ้นมาแจ้งบอกให้กับเราได้ดูกันได้เป็นแบบนี้กันด้วยนะครับผมว่าคำสั่งซื้อของเราที่สั่งซื้อกันไปแล้วออเดอร์อยู่ในระหว่างไหนหรือว่าเป็นยังไงเนาะเขาจะขึ้นมาแจ้งบอกว่าได้รับสั่งซื้อคุณแล้วแบบนี้ก็ถือว่าสั่งซื้อกันเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมแล้วถ้าอยากจะเช็คดูรายละเอียดให้มากกว่านี้เราก็สามารถที่จะให้กดคลิกเข้ามาที่ตรงด้านนี้หรือว่าจะกดเข้ามาที่ประวัติการซื้อที่ตรงส่วนด้านนี้ก็ได้นะครับผมเพราะในตัวของเว็บไซต์เขาได้มีการแจ้งบอกขึ้นมาให้กับเราได้ดูสถานะละเอียดกันได้เป็นแบบนี้กันเลยอย่างออเดอร์ที่ทำการไปเมื่อกี้สักครู่เขาแจ้งบอกกันนะว่ารอดำเนินการเราก็สามารถที่จะดูแล้วก็รอกันไปก่อนได้เลยนะครับผมสักครู่ไม่ต้องไปใจร้อน และถ้าเกิดใครเนี่ยได้เข้าไปใช้งานในตัวของเว็บไซต์เป็นครั้งแรกแล้วก็ในตัวออเดอร์ผมอาจจะเข้ามาสั่งซื้อกันแล้วมีการผิดพลาดหรือว่ามีการยกเลิกเกิดขัดข้องอะไรยังไง เราก็จะได้สามารถที่จะกดกลับมาที่ส่วนหน้าต่างแรกของเว็บไซต์กันได้นะครับผมว่าเขาจะมีหัวข้ออยู่ที่ตรงนี้ ที่คำว่าติดต่อแอดมินให้กับเราสามารถที่จะกดคลิกเข้าไปกันได้นะครับผมเพื่อเลือกช่องทางในการแจ้งปัญหาแอดมินไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเหลือที่นี่คือการแจ้งปัญหาแอดมินผ่านเว็บไซต์โดยตรงนะครับผมหรือว่าจะเป็นช่องทางไลน์ที่สามารถที่จะแอดไลน์เพื่อไปทำการคุยหรือว่าแจ้งปัญหาแอดมินแบบเรียลไทม์ตรงๆกันได้แล้วก็สามารถที่จะเลือกกันได้เลยเนาะหรือถ้าเผื่อใครที่จะเข้ามาใช้งานกันไปแล้วนะผมแล้วก็ได้เข้ามาใช้งานกันแล้วไม่มียอดเงินในตรงด้านนี้ตั้งแต่ตอนแรกนะผมก็เข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกตามที่ผมได้เกริ่นกันเอาไว้ เราสามารถที่จะให้กดเข้ามาที่หัวข้อตรงด้านนี้กันไปได้เลยนะครับผมที่หน้าต่างของการเติมเงินเขาจะเป็นหน้าต่างประมาณแบบนี้ ให้กับคนดูทุกๆคนสามารถที่จะเข้ามาเพื่อทำการเติมเงินกันได้ และสามารถที่จะเลือกช่องทางในการเติมเงินกันได้ง่ายๆด้วยเพียงแค่กดคลิกเข้าไปตามช่องทาง ห้า ช่องทางนี้ที่เราต้องการ ไม่ว่าจะเป็น True Money Wallet จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ผ่านทุกธนาคารจะเป็นคริปโตมัทหรือว่าจะเป็นอังเปา Wallet หรือช่องทางอย่างชิวเพย์เราก็สามารถที่จะเลือกกันไปได้เลยเนาะสำหรับ ห้า ช่องทางนี้พอถ้าหากว่าได้เติมเงินไปแล้วมียอดเงินกันอยู่แล้ว ก็จะได้มาทำการตามที่ผมได้สอนกันไปตั้งแต่ตอนแรกกันได้เนาะหรือสำหรับใครที่อาจจะทำตามกันแล้วสั่งซื้อกันไปแล้วอาจจะอยากดูยอดกันเลย ก็สามารถที่จะกดย้อนมาดูกันในส่วนของโปรไฟล์จีตัวเองกันก็ได้นะครับผมว่าตอนนี้จะเป็นยังไงเอ่อเหมือนกับว่าของเดิมในส่วนโปรไฟล์ที่ผมทำการไปแต่ผมของเดิมเขาจะมีที่สี่เนาะผมก็จะมาลองดีไปพร้อมๆกับท่านผู้ชมเลยนะครับผมว่าตอนนี้ได้ขึ้นมาหรือยัง อาแล้วก็นี่นะครับผมหลังจากที่เราได้ทำการสั่งซื้อกันไปแล้วนั่งรอสักครู่เนาะตอนนี้ยอดแชร์นะครับผมเอ๊ยไม่ใช่ยอดแชร์นะผมยอดผู้ติดตามของในตัวโปรไฟล์ของ ig เรานะผมก็ได้ไปขึ้นมาจนเสร็จไปเรียบร้อยแบบนี้กันแล้วเนาะและวิธีขั้นตอนในการทำก็จะง่ายประมาณนี้เลยนะครับผมสั้นๆง่ายๆแค่นี้กันเองเพื่อสำหรับใครที่อาจจะเข้ามารับชมกันแล้วยังไม่ทันได้เข้ามาทำตามก็จะได้เข้ามาใช้งานทำตามกันได้ง่ายเพราะผมก็มีลิงก์เว็บไซต์ไว้ให้อยู่แล้วด้วยหรือถ้าหากได้เข้ามาใช้งานทำตามกันไปอยู่แล้ว ในตัวของออเดอร์นะครับผมแล้วได้ใช้งานสั่งซื้อกันไปเสร็จแล้วรู้สึกสนใจ อยากที่จะลองแนะนำให้กับคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองดู ในตัวเว็บไซต์ยังมีหัวข้ออยู่ที่ตรงด้านนี้ด้วยนะครับผมให้กับคนดูคนอื่นเอ่อคนอื่นๆได้เข้ามาใช้งานทำตามกันได้ง่ายๆเนาะหากสนใจนะผมเพียงแค่กดคลิกเข้ามากันแล้วที่ตรงด้านนี้แล้วก็ทำการคัดลอกลิงก์ที่อยู่ตรงส่วนด้านนี้ ไปส่งให้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองนะครับผมให้ได้เพื่อนหรือคนรู้จักของตัวเองได้เข้ามาใช้งานทำตามตัวเองกันได้แบบง่ายๆหากสนใจก็ลองกดเข้ามากันได้นะครับผมที่หัวข้อของตรงด้านนี้เป็นการแนะนำง่ายๆกันเลยอ่าและสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้นะครับผมไม่มีอะไรมากแล้วเนาะสำหรับขั้นตอนในการทำในการใช้งานก็จะสั้นๆง่ายๆประมาณนี้ใครที่สนใจลองมาดูกันได้หรือทำตามดูกันไปแล้วสำหรับในคลิปวิดีโอวันนี้ไม่มีอะไรมากแล้วนะผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ